สุดซึ้ง นนกุลโพสต์คลิปถึงคุณแม่ผู้เป็นที่รัก เผยแชทคำพูดสุดท้ายของคุณแม่เพ็กแฮ นนกุล ชานน สันตินธรกุล นักแสดงหนุ่มมากฝีมือ ได้สร้างความประทับใจและความซาบซึ้งให้กับแฟนๆ อีกครั้ง หลังจากที่เพิ่งสูญเสียคุณแม่เพ็กแฮ จากโรคมะเร็งปอดไปเมื่อไม่กี่วัน ล่าสุดนนกุลนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอสุดอบอุ่นผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเผยให้เห็นโมเมนต์แห่งความทรงจำกับคุณแม่และครอบครัวในทริปท่องเที่ยวต่างๆ ที่เคยใช้เวลาร่วมกัน คลิปวิดีโอดังกล่าวเต็มไปด้วยภาพแห่งความสุข เสียงหัวเราะ และความผูกพันที่แน่นแฟ้นในครอบครัวสันตินธรกุล โดยนนกุลนั้นได้เขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่กินใจเอาไว้ว่า To our dearest mom เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณแม่ผู้เป็นที่รัก ซึ่งในคลิปนอกจากจะมีความทรงจำของครอบครัวสันตินธรกุล นนกุลนั้นก็ยังได้เผยแชทคำพูดสุดท้ายของคุณแม่เพ็กแฮว่า ขึ้นมานะ ท่ามกลางความอาลัยและกำลังใจที่หลั่งไหลมาจากแฟนคลับและเพื่อนร่วมวงการ และคอมเมนต์จากแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ แฟนสาวของนนกุลที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดว่า คุณแม่มองลูกๆอยู่ด้วยความภูมิใจค่ะ แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความเข้าใจของแอฟที่มีต่อนนกุลและครอบครัวในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ การโพสต์คลิปในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการรำลึกถึงคุณแม่ผู้เป็นที่รักของนนกุลเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพสะท้อนแห่งความเข้มแข็งผูกพันในครอบครัวและกำลังใจที่ได้รับจากคนรอบข้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเยียวยาจิตใจในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า ร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัวสันตินธรกุลด้วยนะคะ